สวัสดีครับ วันนี้ยามแลง ชาแนล ก็จะนำทุกท่านไปเที่ยวดอยกันอีกแล้วครับ สุดสัปดาห์นี้วันหยุดอาทิตย์นะครับ เราก็จะไปชมหมอกกันบนดอยช้างมูบนะครับ ไปเรื่อยๆผาหมีผาฮีนะตอนนี้เราอยู่จุดแรกที่หมู่บ้านผาหมีนะครับสามแยกนะครับ บริเวณนี้ สายหมอกวันนี้ดู เต็มเลยครับวันนี้หมอกความชื้นนะไม่มีฝนแต่ครึ้มๆนะครับ อากาศดีมาก เช้านี้ที่ ผาหมีผาฮีนะครับ ยามแลงจะพาไปเที่ยวบรรยากาศนะครับ ปีนี้เราก็เพิ่งขึ้นมากันนะครับ ในรอบ หลายเดือนเลยเลยครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ แล้วเราก็จะไปดูที่จุดชมวิวระดับโลกนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปกันไปก่อน ตอนนี้เราก็มาถึง จุด ครับผมจุด
สวยมาก
ครับจุดชมวิวระดับโลกวันนี้นะครับ ก็ มาทุกครั้งนะครับ บรรยากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไปทุกครั้ง แต่ว่าไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม แล้วก็โทรศัพท์ก็ล่วงไปนะ <laughs> มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ มนต์ขลังนั้นมันมีถูกจารึกไว้เพียงแค่ครั้งเดียว <laughs> ล่วงไปสองทีละวันนี้ดูสายหมอกวันนี้ก็โอ้โห ดูดูมันเล็กไปนะเพราะว่าเด็กๆก็โตขึ้นแล้วพี่เอกก็โตขึ้นด้วย <laughs> เก็บภาพบรรยากาศไปก่อนนะครับ
ลั่นเลยว่ะ
สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับ เรากำลังมาดู เอ่อ
อากาศตอนนี้ก็สวยมากนะครับ ที่เราเห็นเป็นหมอก อยู่บนภูเขา เพราะว่าเราตอนนี้เราอยู่จุดสูงมากเพราะว่าเราอยู่ตั้งใกล้จะถึงหมู่บ้านผาฮีแล้วเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะบรรยากาศเรามาแต่ละครั้งมันก็ ไม่เหมือนกันนะครับรอบนี้รู้สึกว่าเย็นและสดชื่นอากาศมันคล้ายๆกับว่าเข้าหน้าหนาวนะแต่จริงๆแล้วเพิ่งจะเข้าย่างเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ เด็กก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ แล้วก็เผื่อคนทางบ้านได้ดูด้วยเพราะวิวสวยมากเลยครับตอนนี้ โอ้อยู่ พี่จิตก็บอกว่าอยู่ขอนแก่นนี้ ไม่เห็นแบบนี้นะครับ
โอ้ยรอมาทั้งชีวิตเลยครับ มาคราวใดก็ประทับใจคราวนั้นครับ
ครับทุกครั้งนะครับ
ทุกครั้งไม่เคยเบื่อเลยครับธรรมชาติเนี่ย
ครับนั่นธรรมชาตินะครับ
อยากมีบ้านอยู่บนนี้สักหลังเลย
ครับ
อะไร
ธรรมชาติมันสร้างสรรค์มาให้เราสูดอากาศนะครับ สูดอากาศให้เต็มปอดสิครับพี่ครับสูดเลยครับ นั่นแหละครับชื่นใจเลยครับเนี่ย
พี่จิตสักหน่อยไหมพี่มุมนี้ครับ
เออ ครับผม
พี่จิตสักหน่อยไหมครับรับรองครับ
ต้นกาแฟสดครับ อ้าวไปไหนมา
นี่ต้นอะไรอ่ะ
กาแฟไง แล้วได้อะไรมา
กาแฟที่อร่อยนะครับผมต้องนี่เลยครับผม กาแฟซันคอฟฟี่ครับผมสามารถสั่งได้ เพียงราคาหัวละ
สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้
สั่งได้ครับผม
น ก็มาถึงที่หมู่บ้านผาฮีแล้วครับตอนนี้วิวล่าสุดตอนนี้ก็ยังมีสายหมอกอยู่นะครับทะเลหมอก
อ่าที่หลังคาบ้านว่ะ
พี่ก็ไม่ไหวที่จะ ต้องเก็บภาพวิวนะแต่ว่าเสียดายว่าติดหลังคาบ้านงั้นก็ลื้อเลยครับพี่เอก
ลื้อนะครับผมว่า
ไม่ลื้อ
สายไฟนะครับ
ลื้อนี่
เลยรถรถตัดสายไฟไหม
ลื้อ ลื้อนี่เรานะ อันนี้อันนี้ไทยใหญ่
อย่างนี้นะ โทรศัพท์อ่ะ กิ๊บ นี่เราเอากล้องนี่สูง มันก็มีแต่หมอก
ครับผมก็จะเป็นคลิปรวมๆที่เราขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเที่ยวบนดอยผาฮีนะครับซึ่ง ช่วงนี้ เข้าสู่ฤดูฝนนะครับท้องฟ้าวันไหนที่ท้องฟ้าเปิดพวกเราก็ขับรถขึ้นไปก็เจอแต่สายหมอก กับลมเย็นๆอากาศเย็นๆนะครับสูดอากาศเต็มปอดแล้วก็นำ บรรยากาศรูปถ่ายต่างๆมาฝาก เอฟ ซี ช่องยามแลง ชาแนล นะครับก็ฝาก ขอบคุณและก็ เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ